ประมาณนี้นะเอา กอง
ประมาณนี้นะ
อะไรกองหัวปิดเลยนี่
มาเนี้ยมันมันดิ้นมันไม่
โอ้ย อ่ะกราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขคูสู่คน มาพบมาพอกันเช่นเคยพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็อยู่หายอยู่โซนนะพี่น้องนะ ออกมาเล่เบิ่ง มาเล่เบิ่งโหนะ บ่อนบ่อนมันมางแล้วก็ได้อืบ แล้วก็บ่อนนั้นที่มัน ยังบ่ทันเฮ็ดก็เฮ็ดไปนำนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าควายมันเห่า ช่วงนี้ก็ว่าจะปลูกมันต้นก็ ฝนก็ยังไม่ทันลงมาอยู่ ตกก็บ่แห้งนะ น้ำดินยังบ่พอชุ่มนะ ก็เลยโจะไว้ก่อนเรื่องปลูกมันต้นนะ ปลูกไปก็ตายแต่ชื่อนะ ถ้าฝนตกก็จะปลูกแต่ว่ามื้อนี้เลาะ มามาเฮ็ดโหนะมักทำโห นี่โหก็สิประมาณนี้ คือนี่ตัวนี้มันต่ำแห้งก็อืบนะแบบนี้นะ อืบ ก็สิประมาณนี้นะเอาไม้มาขวางนะนี่ นี่คือหัวตัวเก่านี่ก็ มีแต่เอาไม้ขวางเอาพี่น้องเอ้ย นี่ หัวเก่านี่ นี่ก็คือมันต้นที่ปูนะ ทีนี้ก็มันก็เริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ยนะนี่ ปงยอดชำนี้แล้วได้ นี่ เริ่มแตะยอดละ ออกหลายเลือดเติบแล้วได้ มันต้นที่ปลูกกับส่วนลายกับขุดพี่น้องเอ้ย ขุดเอ็ดโพนแบบนี้นะนี่ เอ็ดโพนแบบนี้ เอ็ดโพนขึ้น ส่วนลายกับพวก เอ็ดโพนทั้งหมดละ ขุดโพนขึ้นละเชฟลำเม่นใช่นะ ปัญญามก้นมันจังก้นง่ายนะ ถ้าห้ามบ่ขุดนะปูธรรมดานี่ ก้นยะได้ หนึ่งมากะหะไหม สองมากะดินมันแน่น ถ้าเฮาปูอันแนวนี้นี่สบายก้นง่ายนะ สำหรับคนมีมีงบ ถ้ามีงบจะโย จ้างเขามาไถพู้นแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่มีงบก็เฮ็ดตาม ซ้ำนี้ละ นี่ก็คือโหที่เฮ็ดแล้วนะพี่น้องนะ โหก็โหงูโหควายได้ บ่ได้กันแบกันแต่งูแต่ควายนะ งูควายแถวนี้ก็มันก็ บ่แสงบันไดกันตัวแสงจะบ่เหลือซำนี้นะมันเฮาเด้อเฮาเฉยซำนี้ เพราะว่าแถวนี้งูควายมีแสงบ่เลิกเลยเฮ็ดซำนี้ก็ได้นะ นี่ เลาะคมมันเนาะพี่น้องเอ้ย พอดีว่าเฮ็ดคันไดไหม้พี่น้องเอ้ยไป เฮ็ดหักกันแล้วนะ
ทางลายมือมันนี่มันก็เลยแต่ว่าเนาะล้างล้างพอดีก็ได้บ่เนาะ
เออล้างแล้วก็เสียบรถมีเชาะปิดเชาะเปิดก็ยา คันไดเก่านี่ออกก่อน ลองคันไดใหม่ได้นี่ เปลี่ยนคันไดก็พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วล่ะบ่หนักไปคันไดใหม่นี่ อันนี้ดอกตึกตัก ชูมานี่เขาเฮ็ด เฮ็ดไปชูมานี่ มันก็โยกเนาะ นี่มีพอดีแล้ว
มันสิทอดเด้อ
โอ้กวางก็เก่า
แล้วหลาย
โอ้ก็แน่นจึกจักบัดนี้
โอ้ยอืม
คือว่าคันไดเก่าน่ะมันเดาะมันละไปหน่อยมันมาเลยจักมันละหักจักมันเลยมันละหลุดลงนะ อ่านี่ คล้อยละตีนก็ มันก็โลเละโลเละมาละ นี่ เห็นกิ่วมาละ นี่ ก็เลยเปลี่ยนนะเปลี่ยนคันไดใหม่ เฮ็ดหักแล้วคันไดใหม่ก็ได้ใกล้เรียบร้อย โอ้ สบายบาดเนี่ยนี่ โอ้แน่นจึกจัก นี่ตัวนี้ เดี๋ยวยังตัดออกนะ อันนี้มันยาวโพดละจะน้อยยังตัดออก โอ้ เฮ็ดกิน
โอ้
ปิ้งปลาเข็ง จามปลาเข็งนะมันนี้นะ
ดาปลาเค็ง
นี่ปลาเข็งจามเรียบร้อยนะ เอ็ดเอ็ดช่องจามบ่
อืม
เอาปลามาหกตัวแล้วพี่น้องนะ
สองจาน
โอ้ เสื้อเกือบเป็นโน่ก็ใส่สูทนี้เลย
อืม อืมได้แล้ว
สองจาม จามมาสามตัว พอดีแล้วปั่นคนละสาม โอ้ไผ่ละ ลูกขับคราโลดขึ้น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  คักตัวแล้วนี่ เอาเขียงออก ตรงนี้นี่ อืมนี่โอ้คัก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  นี่ปลาเอากระสุกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยสุกเรียบร้อยนี่ ไปบาทนี้ หอมหวนหวน ปิ้งปลาเข็ง หรือว่าจาม จามปลา เอาปิ้งปลาสุกแล้วขึ้นมา เกี่ยมตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยนี่ ปัดมะนาว ลงเสือคก
มันบ่กิน
อืมสองกีม
จะเป็นเอาเลย <laughs> รสชาติมันจะเป็นเอาเลยเนาะ
อืมเอาปลาแดะมาเชื่อบัดนี้
เอ้ย กระตุก
อย่ามัน โจโลเคโลแล เออ
ได้บ่
สำนั้นแหละ คนคือเขาเดียวบัดนี้ เอาน้ำมาหยดซื้ออีก
อืม
แป้งโนลงไปผงชูรส ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
อืม เชื่อหลายเสียบกดอุบอุบาย
เกลือเจ้าชื่ออะไรเลยเกลือ
หลายเด้อ
เออโอเคโอเค ยาวยืดยาวพี่น้องเอ้ยนี่ต้นข้าวปุ้นกับต้นยาวๆทั้งเบิด เอาตัดตัดก่อน
อืม
มันยาวโพด <laughs> ตอนข้าวปุ้นยาวโพด ก็เลยตัดนะ เอาเอานี่ลงไปบานนี้โอ้
อืม
คกน้อยพี่น้อยก็เลยเอาเชื้อหม้อ ผสมเชื้อหม้อให้เลยหม้อมันใหญ่แน่นะ
ขอบคุณชั่วโมง
ถอดเชื้อไปเลย
ไม่ใช่หรอ
อืม เออนั่นละ
อยากตึง
พอดีแล้วนะ
ไปเลย อืม ปลาเขาออกไปเลยไปค่ะ
อืมนี่เอามาแล้วหูดเอาแล้ว เอาของกินพร้อมมันนี้นะนี่ ปิ้งปลาแล้วก็ ตำข้าวปุ้น มามามาพี่น้องมา แซ่บๆมันนี้นะ อาหารง่ายอาหารง่าย กินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นยำนี่นี่ ค่อนข้างจะอึดอึดพักกับนะยำนี่นะ นี่ อืม กำลังในนี้เราได้ก่อน ประมาณนี้นะเอา กอง
มานี่นะ
อะไรกองเขาก็ปิดเลยนี่
มานี่นะมันมันดี
โอ้ย
มันไม่มาเลย หมดแล้วคิดว่ามานี่นะ
มันเยอะเนี่ยแต่ว่าคลิป
อืม มาไม่เนาะ เป็นได้ละอืม
เอาประมาณนี้ทุกคน
เออ
ลุยแล้วบัดนี้
อ่าตัวได้ไม่ไข่ค่อย
ไม่ใครอ๋อ
อืม
เอากินกินกิน
ไปเห็นไม่ไข่ อืม น่าใครมาใครมาออกมาแล้วก็เสียง
อืม โอ้ คักแล้วเดี๋ยว มีมาเก่งคักแล้วพี่น้อย เออ
นี่แบบนี้นะ
พูดไป
โอ้ มี
ว่า บ้านบ่
ฮะ
นู่นนะ
บ่นาย
นี่นะ ขับรถต่างหลังนี่นะ
โพสุกา
อืม
ปากคำ เขาพูดใส่ เข้าไปเพื่อ น้ำลายเป็นมือแล้วบ่
อืม
เห็นแต่เช้าแล้วหน่อยเห็นแต่เช้าหาแล้วมือเนาะ หาครับพ่อเห็นมือแล้ว นั่นเนาะ คันนี้ทีละแล้วไป เงินไป
อืมนี่ ตัวนี้สงสัยตัวผู้ตัวนี้มันมีไข่
อืม ปลาปลาเข็งแบบแม่แบบใหญ่เนาะ ปลาปลาคบ แต่แม่น้อย ตามันกินไม่ได้
อืม
ปลามันตรุม
อืม
กินได้
นัวนัวเสียบเสียบอยู่ไหน อันปะคอเจอมีคักก็เลยยามเนี่ย อืม
เอาแต่มันก็ กินไป
ขนมเส้นขนมกระปุ้น
มันเป็นดี
อืม เอาก็ถือว่าหมดนะทุกคนนี่ กลางอย่างไรแต่กลางตำกระปุ้นก็เบิดละ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ละ ก็ เอาสั้นกาคลิปนี้ก็สิฝากไว้จำนี้เลยนะพี่น้องเว้ย ก็ขอขอบคุณขอบใจ ทุกการติดตามรับชม คลิปหน้ามาพบกันใหม่พี่น้องเอ้ย